เคล็ดลับการลดไข้สำหรับผู้สูงวัยโดยเฉพาะ การดูแลผู้สูงวัยในช่วงเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องที่สำคัญครับ ถ้าหากคุณไม่อยากเป็นไข้ตัวร้อนในช่วงเวลาเหล่านี้แล้วก็ เราขอแนะนำวิธีการดูแลสุขภาพแบบง่ายที่คุณสามารถทำตามได้โดยทันทีครับ 1. พยายามรับประทานอาหารให้เป็นยา วิธีการรับประทานพืชผักแบบเป็นสมุนไพร ซึ่งจะสามารถช่วยดูแลสุขภาพโดยรวมระยะยาวได้แบบสบายๆครับ 2. ครับ ควรมีกิจกรรมอยู่ในบ้าน ไม่ควรออกไปนอกบ้านหรือทำกิจกรรมอยู่ภายนอก เพราะอาจจะทำให้พบกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ความชื้น หรือละอองฝนได้ ซึ่งอาจจะทำให้คุณนั้นตัวร้อนเป็นไข้และไม่สบายได้แบบง่ายๆนั่นเองครับ 3 ครับ การพักผ่อนให้เพียงพอ การพักผ่อนให้เพียงพอนั้นถือได้ว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากสำหรับผู้สูงวัย ถ้าหากคุณนอนพักผ่อนอย่างน้อยวันละประมาณ 7 ชั่วโมง ก็จะสามารถช่วยทำให้สุขภาพของคุณนั้นมีภูมิต้านทานมากยิ่งขึ้น และสามารถต่อต้านเชื้อโรคไวรัสแบคทีเรียได้นั่นเอง เคล็ดลับการดูแลสุขภาพโดยไม่ต้องพึ่งยา ไม่ต้องพึ่งคุณหมอในครั้งนี้ ผมหวังว่าจะทำให้ทุกคนมีความสุขกับสุขภาพดี และอยู่ด้วยกันกันไปนานๆนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณครับ